แบบทำหน้ายั่วๆค่ะอาจารย์
อ๋อ เรียนขอเตือนนะคะว่าไม่ใช่ตัวอย่างที่คุณจะทำได้ทุกครอบครัว หนูเอานมมาเปิดลงไปเป็นหน้าแฟนเพจอย่างเงี้ยไม่อายคนเลยเหรอคะที่หนูเอานมมานะคะ
ก็หนูคิดว่าไม่อายค่ะเพราะว่าถ้าอายหนูก็คงไม่ค่ะ
นมจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
นมจริงค่ะอาจารย์
เดี๋ยวตีสามเจอกันจะเปิดนมโชว์อันนี้บ้ามากนะอนาจารนะยะหนูไม่ควรทำ
เออถอดก็ยังเห็นชั้นในนะยังแบบปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และหนูก็เปิดจริงๆ
เปิดจริงค่ะอาจารย์
อย่างอื่นทำไมไม่โชว์โชว์จิตใจที่งดงามสมองที่เฉียบแหลมความสามารถที่การทำมาหากินทำไมจะต้องมาโชว์นม มีผู้ชายบ้ากามส่งรูปมีค่ามาให้
เป็นการบำบัดทางเพศของเขาได้โอเคได้ถูกต้องค่ะ หนูไม่ได้ขายตัวหนูให้ดูนมฟรี
การที่ผู้หญิงโป๊โป๊เปิดเปลือยเป็นต้นเหตุของการยั่วยุกามารมณ์และเกิดเรื่องข่มขืน
โทษไปให้ฝ่ายหญิงอยู่ฝ่ายเดียวทำไมคุณไม่มองที่ต้นเหตุผู้ชายล่ะคะ อาจารย์ต้องแยกระหว่างคนกับคนออกจากกันค่ะผู้ชายที่เขาเนี่ยเขาไปไล่ชาวบ้านต่อให้เขาไม่เขาก็ไล่ค่ะ
ทำแบบนี้จะทำให้คนมองหนูดูไม่มีค่าราคาต่ำไหมคะ
เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่าอยู่ที่การกระทำและการคิดดีทำดีค่ะอาจารย์
ถ้ามีคนก็บอกว่าหนูเป็นเน็ตไอดอลหนูภูมิใจกับคำคำนี้ไหมคะ
คือเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆหรืออะไรหนูคิดว่าหนูไม่เหมาะสมค่ะ
และสำหรับแฟนๆที่ไม่อยากพลาดความสนุกของรายการแซ่บๆทางช่องสองก็รีบกด subscribe ตามนี้ได้เลยนะรับรองว่าความแซ่บจะส่งตรงถึงคุณแน่นอนกดสิกดตรงนี้
ช่องสองที่เลขสอง
แบบทำหน้ายั่วๆค่ะอาจารย์
อ๋อ เรียนขอเตือนนะคะว่าไม่ใช่ตัวอย่างที่คุณจะทำได้ทุกครอบครัว หนูเอานมมาเปิดลงไปเป็นหน้าแฟนเพจอย่างเงี้ยไม่อายคนเลยเหรอคะที่หนูเอานมมานะคะ
ก็หนูคิดว่าไม่อายค่ะเพราะว่าถ้าอายหนูก็คงไม่ค่ะ
นมจริงหรือเปล่าคะเนี่ย
นมจริงค่ะอาจารย์
เดี๋ยวตีสามเจอกันจะเปิดนมโชว์อันนี้บ้ามากนะอนาจารนะยะหนูไม่ควรทำ
เออถอดก็ยังเห็นชั้นในนะยังแบบปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และหนูก็เปิดจริงๆ
เปิดจริงค่ะอาจารย์
อย่างอื่นทำไมไม่โชว์โชว์จิตใจที่งดงามสมองที่เฉียบแหลมความสามารถที่การทำมาหากินทำไมจะต้องมาโชว์นม มีผู้ชายบ้ากามส่งรูปมีค่ามาให้
เป็นการบำบัดทางเพศของเขาได้โอเคได้ถูกต้องค่ะ หนูไม่ได้ขายตัวหนูให้ดูนมฟรี
การที่ผู้หญิงโป๊โป๊เปื่อยเปลือยเป็นต้นเหตุของการยั่วยุกามารมณ์และเกิดเรื่องข่มขืน
โทษไปให้ฝ่ายหญิงอยู่ฝ่ายเดียวทำไมคุณไม่มองที่ต้นเหตุ